ผมอยู่กับผมครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด Diy นะครับผมวันนี้นะ ผมผมจะพาทุกคนนะผมมาใส่ครอบ นี่นะครับผมครอบแผ่นนะครับหรือครอบเมทัลชีทนะผมว่าใส่แบบไหนนะครับผม ครอบของเรานะผมจะมีความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบเซนนะผม วันนี้เราจะใช้ด้านละท่อนครึ่งนะผมวิธีการใส่กันนี่ครับผมมันจะเป็นแบบนี้นี่นะครับ
เราจะรู้ด้านได้ไงว่าจะใส่ด้านไหนพี่กด
นี่ครับด้านเนี้ยจะเป็นด้านที่อมร้อน
ไหน
อืมจะใส่แบบนี้นะครับผม นี่ครับหน้าตาจะใส่แบบลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม เวลาใส่เราต้องใส่ให้เสมอหัวนะครับผม
อมร้อนหมายความว่าอันนี้จะครอบอย่างนี้พอดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วด้านล่างนี้ทำไงพี่กด
เดี๋ยวเราทำการยิงน็อตนะครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นวิธีเก็บปลายแผ่นนะผมคือปลายแผ่นมันเหลือประมาณประมาณสามเซนนะครับผมมันจะดันครอบเราหน่อยนึงเราจะไม่ทำการตัดนะผมถ้าตัดปุ๊บสังกะสีที่ตัดไปแผ่นเหลือแผ่นเมทัลชีทที่ตัดไปเนี่ยมันจะเกิดสนิมได้ง่ายนะครับผมเราจะทำการใช้น็อตนะครับผมยิง ติดไว้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราจะทำการนำครอบมาวางนะครับผมดู เห็นไหมว่าครอบมันจะสนิทเลยนะครับผมเราทำการนำจับครอบให้เสมอหัวนะครับผม ผมก็นี่ก็เป็นการตัดแผ่นนะผมครอบนะครับผมเพราะว่าอันนี้เราใช้ความยาวอยู่ที่สามเมตรนะครับผมเราจะทำการตัดครึ่งของครอบอันนี้นะครับผม เราก็จะใช้กรรไกรตัดนะครับผม ผมเวลายิงครอบนะครับผมต้องยิงจากข้างหลังขึ้นข้างบนนะครับผมถ้าเป็นรอยต่อนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นถ้ายิงข้างบนลงข้างล่างนะครับผมเวลาฝนสาดน้ำมันจะเข้าได้นะครับ
อ๋อ อ๋อต้องยิงด้านนี้ก่อน
นี่นะครับผมแล้วก็เอานี้ทาบ บนนะครับผมเราจะใช้น็อตสกรูยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผมในการยิงครอบด้านบนนะครับผมนี่ครับผมเราจะเลือกยิงสันที่ว่ามีคานเหล็กนะครับผม ยิงลงไปเลยนะครับ นี่ครับยิงแค่พอประมาณนะครับผม ผมก็ทำการยิงนะครับผมใช้น็อตสั้นนะครับผมหกหุ่นนะครับผมในการยิงข้างๆ
อ๋อเขาจะมีรูมาให้ใช่ไหม
แบบนี้นะครับ เราก็ยิงประมาณห่างกันสักสามสิบเซนถึงสี่สิบเซนนะ ท่านใดนะผมชอบคลิปในการยิงครอบง่ายๆแบบนี้นะผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกดDiy สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ